ตัญญูบุคคล ผู้มีสติปัญญาดี เมื่อได้รับแสงแห่งพระธรรมก็จะรู้และเข้าใจได้ทันที ประเภทที่สองเป็นวิปติตัญญูเป็นบุคคลเหมือนบัวปริ่มน้ำเมื่อได้ฟังหัวข้อไม่เข้าใจก็ต้องรอการอธิบายจึงจะรู้เรื่อง ประเภทที่สามก็คือเป็นบัวเป็นเขาเรียกว่าเนยยะบุคคล เหมือนบัวจมน้ำต้องได้รับการแนะการนำการพร่ำการสอนการเคี่ยวการเข็นอบรมบ่มเพาะจึงจะรู้และเข้าใจ ประเภทที่สี่บุคคลที่เป็นปัทะปรมะบุคคลผู้มีกิเลสหนาปัญญาหยาบ แม้จะได้รับการแนะนำพร่ำสอนอบรมบ่มเพาะอย่างไรก็ไม่สามารถจะเข้าใจ คือไม่สามารถจะกลับจิตกลับใจกลับกายกลับตัวกลับหางกลับหัวกลับชั่วให้เป็นดี ไม่มีทางพัฒนาฉะนั้นพระศาสดาพินิจพิจารณาอย่างนี้แล้ว พระองค์ทรงมองเห็นว่าคนที่สอนได้มีอยู่สามประเภทก็จึงตัดสินพระทัยออกไปประกาศนาประกาศศาสนาโดยมองเห็นว่าปัญจวัคคีย์ทั้งห้านั้นแหละเป็นบุคคลเหมือนบัวพ้นน้ำเหมือนบัวปริ่มน้ำพระองค์จึงทรงตัดสินพระทัยเดินทางไกลไปด้วยพระบาท จากเขาสู่เขาจากป่าสู่ป่าจากคามนิคมสู่ราชธานีจากถิ่นลุ่งเรืองเมืองกันดารบ้านลึกลับบ้านเล็กเมืองน้อยละบ้านใหญ่เมืองโตบุกป่าฝ่าหนามบุกน้ำลุยโคลนผ่านป่าดิบดงดำจนกระทั่งถึงป่าอิสิปันดนะมฤคทายวันและก็ได้แสดงพระธรรมเทศนากันแรก เรียกว่าปฐมเทศนาก็คือธรรมจักกัปปวัตตนสูตร มีหัญญาโกณทัญญะได้ดวงตาเห็นธรรมแล้วก็มอบกายถวายชีวิตบวชเป็นลูกศิษย์เป็นองค์แรกแล้วก็ได้สอนศาสนาเรื่อยมาจนพรรษาที่สี่ พระเจ้าสิริสุโธสนะคือพระราชบิดาตั้งหน้าตั้งตาเฝ้ารอคอยว่าเมื่อไหร่หนอลูกเราที่ออกไปประพฤติพรหมจรรย์ได้เป็นพุทธเจ้าแล้วท่านจะกลับมาโปรดเราบ้าง ส่งสมณโทษไปติดตามอาราธนาถึงเก้าครั้งก็ยังไม่มา จนกระทั่งพระองค์ทรงพิจารณาถึงการเลือกใช้บุคคล เราจะใช้ใคร ไปอาราธนาพระพุทธเจ้าถึงจะมา เรียกว่าใช้คนให้ถูกกับงาน ในที่สุดก็ตัดสินใจใช้กาลุทายีอมาตย์ กาลุทายีอมาตย์ซึ่งเป็นสหชาติกับพระองค์เกิดร่วมวันทันคืน ก็ได้ตามไปอาราธนาพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงรับอาราธนาและก็เดินทางกลับ มายังกรุงกบิลพัส เดินทางในครั้งนั้นสองเดือน ใช้เวลาในการเดินทางสามหกสิบโยชน์ หนึ่งโยชน์ เท่ากับสิบหกกิโล ฉะนั้นหกสิบโยชน์เดินทางสองเดือน พระองค์เสด็จไปประทับ อยู่ที่วัดนิโครธาราม ซึ่งวัดนิโครธาราม ญาติฝ่ายกบิลพัสและ โกริยวงศ์ และก็ สากยวงศ์ช่วยกัน ร่วมแรงแข็งขันเสียสละร่วมกันสร้างวัดนิโครธาราม ซึ่งอยู่ห่างกรุงกบิลพัสประมาณสี่กิโล ซึ่งเมื่อปีที่แล้ว อาตมาไปบิณฑบาตที่วัดนิโครธาราม ก็มีชาวพุทธที่เป็นคนอินเดีย ซึ่งมีบ้านอยู่บริเวณรอบๆวัดนิโครธาราม ก็ออกมาตักบาตรก็มีประมาณสักสามสิบคน แต่ก็อยากให้ญาติโยมได้เห็นภาพนะโยม คนอินเดียเขาเอามือจับข้าวใส่ มีทั้งแกงทั้งกับจับใส่ลงไปในบาตรแล้วมือคนอินเดีย อาตมานี่ว่าดำไปเจอเขาดำกว่าอาตมา อาตมาไปอินเดียที่แน่ๆที่อาตมาได้เห็นเห็นชัดๆสองอย่างด้วยกัน พอลงเครื่องบินปั๊บอาตมาหล่อขึ้นมาทันตาเห็น เพราะว่าขาวขึ้นมาสนิททีเดียว ประการที่สองรู้ว่าเจ้าของรวยมากขึ้น เพราะว่าจะเดินออกสนามบินก็จะมีลูกๆหลานๆพากันเดินทางมาขอสตังค์ คนนั้นก็มันนีมันนีคนนั่นก็ใบปลายสะไปสะอย่างนี้นะ ฉะนั้นอาตมาไปอินเดียมาห้าครั้งเมื่อปีที่แล้วไปอยู่ที่นั่นเก้าสิบเก้าวัน อินเดียเป็นแดนที่ถิ่นที่น่าศึกษาเพราะอินเดียเป็นแดนดินถิ่นพระเจ้าอินเดียมีหลายเผ่าหลายศาสนาอินเดียมีแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ชื่อว่าคงคาอินเดียเป็นแดนภูผาหิมาลัยอินเดียเป็นเมืองที่สุดของที่สุดอินเดียเป็นเมืองพุทธศาสนาอันยิ่งใหญ่อินเดียมีสาวสวยกว่าเมืองใดอินเดียมีน้ำใจเต็มไปด้วยขอทาน ขอทานมากที่สุดในโลก นะฉะนั้นอาตมาไปก็ชื่นใจเพราะไปแล้วอินเดียเป็นเมืองเดียวที่มีห้องน้ำใหญ่ที่สุดในโลก ก็คือมีเส้นเขตแดนประเทศเป็นฝามีฟ้าเป็นหลังคา ฉะนั้นคนที่นั่งไปบนรถด้วยกันทั้งผู้หญิงผู้ชายถ้ามันเดินทางไกล สิบเอ็ด ชั่วโมงก็ต้องจอดลงเข้าห้องน้ำคนที่พาไปจับไมค์เขาก็จะบอกพอรถจอดนิ่งๆค่อยผู้หญิงฝั่งซ้ายผู้ชายฝั่งขวานิมนต์พระข้างหน้าน่องเณรข้างหลังไอ้ที่เหลือนั่งเฉยๆห้ามเลี้ยวซ้ายและเอียงขวาแลหน้าแลแลหลังก็พากันลงไป พระเดินไปเข้าห้องน้ำอัศจรรย์โยมลิงใหญ่พากันวิ่งมาดู มาถึงก็มาหยุดยืนชะเง้อเบิ่งตามองพระกำลังเข้าห้องน้ำ หลังจากพอมองเสร็จมันก็หน้าซีดหน้าเสียวเดินหนีไป เพราะว่าลิงผิดหวัง เหตุที่ลิงผิดหวังเขาบอกว่าลิงมันมาเที่ยวตามหาว่าใครขโมยกางเกงมันไป เมื่อไปเจอพระพระไม่มีกางเกงมันก็เลยเสียใจเหมือนกับใครเอาโทรศัพท์เขาไปอย่างนี้นะโยมอ่ามันยังหาไม่เจอไม่รู้ใครเอาไป ลิงมันก็น้อยใจเพราะมันหากางเกงลิงไม่เจอพระไม่ได้นุ่งกางเกงลิง อ่าฉะนั้นพระจึงปลอดภัยส่วนโยมผู้หญิงทั้งหลายนี่ทุกข์ยากลำบาก